เป๊กผลิตโชคถูกทำร้ายด้วยอาวุธมีดในปั๊มน้ำมันกลางกรุง เหตุเกิดเมื่อเวลา 1:30 น.วันที่ 3 สิงหาคม 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.หัวหมากรับแจ้ง มีเหตุคนร้ายใช้อาวุธมีดมีผู้ได้รับบาดเจ็บ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในปั๊มน้ำมันซอยรามคำแหง 76 เขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร เมื่อทางเจ้าหน้าที่รุดไปตรวจสอบพร้อมกับทางอาสาสมัครมูลนิธิสยามรวมใจปู่อิน ที่เกิดเหตุพบเป๊กผลิตโชคนักร้องชื่อดังในสภาพโดนทำร้ายร่างกาย มีแผลถูกของมีคมบาดที่บริเวณปลายคางเลือดอาบ ทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิรีบปฐมพยาบาลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล ผู้ก่อเหตุถูกทางเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวได้ในทันที ก่อนส่งดำเนินคดีพื้นที่ของสน.หัวหมาก โดยชายคนดังกล่าวให้การอ้างว่าใช้อาวุธมีดทำร้ายเพื่อป้องกันตัว